สวัสดีค่ะพ่อสาร
สวัสดีครับคุณพ่อสารคามครับสวัสดี
สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
ครับ
มาตามแนวทางกับพอสารคาม
อืม
ครับต่อวิกตองวดครับ
เนาะค่ะ ค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อืม
2567ค่ะ
ครับงวดที่ผ่านมาเบิ่งหันครับผมสาวหนิงเรียกคุณพ่อเขาจังๆเนาะครับเนาะ
อืม
ฝันว่าผีลุกขึ้นมาขอเงินหาบาทเพิ่นว่าผีผู้หญิงลุกขึ้นมาขอเงินหาบาทได้เงินแล้วแลนเลยว่าซั่นเนาะคุณพ่ออันคุณพ่อเพิ่นก็ให้มา
ให้คุณพ่อถือไว้เนาะค่ะ
อ่ะคุณพ่อถือถือโซ่บ่แน่คุณพ่อเอาจับเพิ่นนะคุณพ่อ
เออ
เอาถือถือถืออ่าให้คุณพ่อเพิ่นถือโซ่เนาะครับเนาะเพอเป็น
จับเอาแฟ้มค่ะ คุณพ่อค่ะ
อืม
ตัวเลขของเพิ่นอ่ะนั่น
ค่ะ เลขของคุณพ่อกับเขาค่ะ
สาม เพิ่นให้มา305 405กับ52เนาะครับเนาะ
ค่ะ
405 405เขาจังๆครับผม
ค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 เนาะค่ะ
อืมสามก็เขา
ครับ
มือมือของคุณพ่อ
ได้สามก็ได้เนาะสามมัน
อ่ะ
บังค่ะ
ก็เป็นเงินสามบาทเนาะ
อืม ครับนี่ ตัวเลขคุณพ่อเนาะ อ่ะ
เออ
ค่ะเขา
อ่ะโอเคครับ คุณพ่อครับ อ่ะ
เออ
สี่ศูนย์หาเนาะสี่ศูนย์หาคุณพ่อครับสี่ศูนย์ห้าคุณพ่อให้มาเขาจังๆครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วงวดนี้คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมมาตามแนวทางกับคุณพ่อต่อค่ะ
อืม
ครับ
มาอีกตัวหนึ่ง
ฝันแนวไหนคะคุณพ่อ
อืม
ฝันอย่างไรคุณพ่อ
ฝันฝันมื้อไหนนอนี่
ฝันฝันเมื่อคืนนี่ละ
ฝันเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี้เลยเนาะ
เออ
อืม
คืนเมื่อคืนนี้เป็นคืนวันที่มื้อนี้มาตามวันที่สิบแปดเนาะค่ะ
สิบแปดนะ
ครับวันที่สิบเจ็ดคือวันที่สิบเจ็ดครับ
ค่ะคืนวันที่สิบเจ็ดเนาะคุณพ่อฝัน
ครับ
วันที่แปดบ่มึง
มื้อนี้วันที่สิบแปดค่ะคุณพ่อ
สิบแปดครับ
บ่โอ้ฝันเมื่อคืนนี่เนาะเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ฝันช่วงใดนอ
ฝันตอนพอนอนไปน่ะฝันว่าไปเดินไปใช้เบ็ดกับเรือมอง
อืม
อืมอ่ะบอกต่อค่ะ คุณพ่อฝันแนวใดนอ
ก็เลยอันแท็กซี่บานนี่ก็เลยเอา อันอันที่ขึ้นบ้านที่ขึ้นหน้าพอดีนะไปไปนอนอยู่หน้าไปเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังอยู่หน้าบ้านนี้ก็เลยพากันเอาเกียงเอาของขึ้นใส่รถกลับมาเข้ามาในบ้านนะแต่ก็นอนแต่กวันนอนอยู่เถียง
ค่ะ ค่ะ
อืมนอนอยู่เถียงหน้าพุ่นก็ว่าพอเอาของขึ้นรถแล้วก็สิแจ้มาบ้านก็ทั้งเตียงทั้งเบ็ดทั้งหม้ออหย่างนี่ละก็ได้ติดไปใส่หม้องบ้านนี้
ค่ะ
ไปใส่หม้องมันก็บ่ถึกปานไหนเลยไปใส่เบ็ดกำลังสิใส่เบ็ดนั่นล่ะเอาหวกใส่ก็เลยเอามันลืมหมอลืมหมอแบตบ้านนี้เอามันสิใส่เบ็ดแล้วบ่เนาะหมอแบตก็บ่ได้มาว่าลืมว่า
ค่ะ
อืมว่าพอสิใส่เบ็ดไปเพื่อสิแล้วนั่นน่ะก็หูเมียเลยเท่านั้น
อืม
อืม
ฝันสั้นๆซ้ำนี้เลยบ่คุณพ่อ
อืม อืม
ฝันว่าได้ไปใช้เบ็ดใส่หม้อง
เออ
ได้ปลาบ่บัดนี้
ได้อยู่ปลาน่ะ
ได้ปลาหยัง
ปลาคอปลาดุกนี่ล่ะ
ได้ไปคอปลาดุก
เออ
ได้จักโตคุณพ่อ
มันน่ะนับบ่ได้เนาะแนวจับใส่ขวางใส่ขวางเนาะมันถึกเบ็ดว่า
อืม
อื ม
เออ
ใส่หม้องใส่เบ็ดไปใส่เบ็ด
ที่แรกไปใส่หยังก่อก่อน
ที่แรกไปอันจังซี่ไปใช้มองใช้เบ็ดไว้แล้วใช้ใช้มองไว้แล้วก็
อืม
ค่ะ
เลยพอดีได้ขึ้นมาบ้านมานี่มันหน้าแล้วแล้วก็เลยพากันขนของขนหยังใส่รถใส่ล่ามานะ
ค่ะ
มาฮอดบ้านพอดีก็เลยไปไปใส่เบ็ดอีกก็น่าวะเนี่ยมองใส่ไว้แล้ว
ค่ะ
อืมก็เลยไปไปใส่เบ็ดบ้านนี่ใส่เบ็ดรถที่คำมันละพอดีผมโอ้หมอเบ็ดหรือหมอแบดตัวนี่วะก็เลยกลับมาหมอแบดไปจังจังได้พยายามเบ็ด มันก็ถือก็ว่าบัดนี้เบ็ดนั่น
อืม
จักว่าได้จักโตมันจำบ่ได้เลยจับใส่กล่องใส่กล่อง
อืม
บ่โดนกับหูเมียเลย
อืม
อืม แต่ว่าได้จับปลาใส่ของอยู่
เออได้จับปลาที่ขวางอยู่
อืม
ฝันว่าได้ใส่เบ็ด
เป็นปลาหยังแหน่คุณพ่อ ในความฝันจำได้บ่
ปลาปลาดุกกับปลาคอครับปลาเข็งนี่นะ
อืมปลาดุกปลาคอ
ปลาดุกปลาคอปลาเข็งเนาะค่ะ
เออ
ได้จับใส่ในของอยู่แต่บ่ฮู้ว่าได้จักโต
เออ
อืมบัดนี้ก็เลยหูเมื่อเลย
เมียเลย
อืมบัดนี้ตัวเลขเด้บัดนี้สิเป็นตัวใดน้อ
มันต บ่ทันได้แนวมันตีบ่เป็นบ่เรียกเนาะมันบ่ค่ายนั่นแล้วแต่สิตีเอาจังซี่
อืม
อืมคุณพ่อให้ตีเอา
นะ
อืมอ้าวบ่าว
ว่าซั่น
เออ
ทองพูนผู้
เบ็ดเป็นเท่าใด
เออ
ตีแม่นเนาะ
เบ็ดเป็นเจ็ดซั่นนะคุณพ่อเนาะเบ็ด
อืม
เบ็ดก็เป็นเจ็ดเนาะค่ะ
เบ็ดก็เจ็ดนั่น
ได้จับปลาบ่คะคุณพ่อ
เบ็ด ปลาได้จับอยู่จับ
อืมจับก็เจ็ดอีกแล้ว
อืม
เออมันติดเบ็ดก็จับปลดอะมาใส่ขวาง
โอ้
อืม
นะ
ปลาก็แปด
จับก็เจ็ด
อืม
ปลาก็แปดเนาะคองนี่น่าจะเป็นศูนย์
ของไหนเป็นศูนย์แล้วบัด
ค่ะ
อืม
เพราะว่าของนี่วงกลมเนาะค่ะคุณพ่อ
ครับ
อืม
ค่ะ เจ็ดแปดศูนย์
ว่า
เลขสามโตวเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม อืมเอาแล้วแต่ตีเอา
เจ็ดแปดศูนย์
ค่ะ ท่านผู้ชมก็ตีซอยกันเนาะค่ะ
ต้อง เออ
ว่า
ใส่เบ็ดไต่ปลา
คุณพ่อฝันแนวนี้ เลขสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ ตีซอยกัน แต่ว่าแอดสิตีให้ก็คือเจ็ดแปดศูนย์เนาะค่ะ
เออ
เลขสามตัวไปตัดเลนเอาค่ะ
อืม เออ อืม
บาดนี้ รถไถนานี่มีป้ายทะเบียนรถบ่คุณพ่อ
บ่บ่เห็นบ่รู้เลย
บ่มีแม่นบ่คะ
รถ ไถนานี่บ่มีป้ายทะเบียนเนาะบ่คือรถไถ
เออ
อืม
ใหญ่
อืม
รถไถนานี่บ่มีป้ายทะเบียน
ค่ะ ก็เอาแคนๆก่อนเนาะต่อวิกต่องวดค่ะ
ครับ
อืม
ต้นวิกก็เอาเจ็ดแปดศูนย์นี่ล่ะคุณพ่อ
บ่
ค่ะ
คุณพ่อฝันว่าได้ไปใส่เบ็ด
อ๋อ อืม
ได้ปลาว่าซั่นก็ให้ท่านผู้ชมตีซอยกันเนาะว่าสิตีเป็นตัวใด
อืม ก็มีเท่านั้นแหล้วว่า
ค่ะ
ก็แจกของขึ้นมาบ้านตอนน่ะ
แต่ ครับ แต่เก่าก็
อืม แก่
บ้าน
อืม
ของขึ้นมาบ้าน
เออ เพราะว่ามันดำนาเอ่อเฮ็ดนาแล้วแล้ว
ได้ได้ได้เฮ็ดได้มาบ้านได้มาเรือนแม่นบ่คุณพ่อ
อืม
เออ มาฮอดเรือนจั่งไปไสเบ็ดจั่งซี้
อืม บ้านเลขที่เท่าใดล่ะคุณพ่อบัดนี้
อืม
ฮะ
บ้านเลขที่เท่าใด
มันที่ตัวใดหนอ
85บ้านเลขที่
เป็นเลขที่ 85 เนาะ 85ครับ 85ครับ
แปดห้าก็ติดไว้นำเนาะ
อืม
ห้วย
แปดห้าค่ะบ้านเลขที่
ก็บ่แน่ก็เข้ากับความฝันเด้คุณพ่อบัดนี้ จับเนาะบ่จับบ่เจ็ดก็ห้าเนาะถ้าตีเป็น
ค่ะ
อืม
ในนามว่าจับบ่มือเป็นห้ารึสิเป็นเจ็ดก็ตีได้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ก็ตีได้ก็ตีได้ครับ
ค่ะ แปดห้าบ้านเลขที่ก็ติดไว้นำเนาะ
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นฝันว่า
อืม
เพิ่นได้ขึ้นมาเฮือนพร้อมเนาะค่ะแก่ของขนของขึ้นมาไว้บ้าน
ครับขนของมาบ้าน
เพิ่นว่าค่ะก็ติดบ้านเลขที่ไว้นำ
อืม
แต่ว่าตัวเลขที่ตีจากฝันก็คือเจ็ดแปดศูนย์เนาะค่ะ
780 คุณพ่อมักตัวใดคุณพ่อมักระหว่าง780กับ087
เพราะว่าตีจากของนำ
87
มักตัวใดเอาศูนย์ไว้หน้าหรือเอาศูนย์ไว้หลัง
มัก อืม ศูนย์บ่
เอาศูนย์ไว้ใส่คุณพ่อ
ศูนย์ ศูนย์ย่านย่านอยู่หน้าอยู่ดอก
ศูนย์อยากเอาอยู่เอาไว้หน้าแม่นบ่
เออ
เป็นจั่งใดเป็นตัวใดศูนย์เท่าใด078หรือ087
บ่บ่ฮู้แล้วแต่สิตีเอาจังว่า
อืมแล้วแต่สิตีเอาแต่ว่า แต่ว่ามักศูนย์ไว้หน้า
เออ
อืมมักศูนย์ไว้หน้า087หรือ078ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะคุณพ่อเพิ่นก็เพิ่นก็ให้เพิ่นก็ฝันแล้วก็เพิ่นก็ให้
อืม มัน จังจังมานั่นนี่ก็ค่ามานั่นมันก็หัวแต่ออกมือหนึ่งสองมือหนึ่งเนาะ
อืมครับ เดี๋ยวจะมาตามคุณพ่ออีกเพิ่นว่า
เออ
เที่ยวนี้ก็ฝันบ่ค่อยชัดเจนแฮงปานใดแต่ว่าก็ก็มีให้ไปตีอยู่เพิ่นว่าก็ฝันว่าได้จับปลานี่ล่ะเพิ่นว่าใส่เบ็ดได้ปลาเนาะ
อืม อืม
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มีมันมันฝันตอนนั้นนะ
ครับ
ค่ะ ฝันสั้นๆเนาะคุณพ่อเนาะฝันบ่ยาวค่ะ
อืม
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อสารคามหลายๆค่ะ ที่บ่แพงแนวทางเนาะค่ะ
อืม โอ้ยน่าที่เข้าบ่หันน่าสิซื้อเนาะมัน
อืมครับ
เข้าทั้ง
ผาดผาดเข้าปุ๊บเลขคุณพ่อเข้าสามตัวเลยนะคุณพ่อ
นั่น เนาะ
ค่ะสามโตวแต่ว่าหันเข่าโตโตดเนาะค่ะ
อืม ครับตัวตัวครับตัว
อืม
เพราะว่าคุณพ่อให้มา405 เนาะค่ะ
กลับครับ ครับก็ถือว่าแม่นครับ
อืม
ถือว่าแม่น
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะ
ครับถ้าให้เลขเข้าทั้งสามตัวเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ถาม ถามก็มีสำเนาะเขาเงินน่ะ3บาท
ครับ ครับ
ค่ะ
มาจ่ายค่ารถก็3บาทอีก
ครับ
ค่ะ
อื้อ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
อ๋อมีมีเท่านั้นพะยาว่ามี
อืมเท่านี้ล่ะคุณพ่อ
ค่ะ
เท่านั้นล่ะ
ว่าซั่นอะ
ขอบคุณพ่อสารคามค่ะ
เออ
ขอบคุณค่
อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อ
ะ
เออสุขๆหอมหนาน
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณพ่อสารคามของเฮาครับวันนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อสารคามในคลิปนี้ครับผมงวดวันที่1กรกฎาคม2567นะครับเนาะคลิปแรกต่อวิกต่องวดกับคุณพ่อครับผมงวดที่ผ่านมาครับผมงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567ครับผม แนวทางตัวเลขของคุณพ่อสารคามเข่า3ตัวจังๆครับผม540 504นะครับเนาะเป็นตัวเลข3ตัวครับผม แต่ว่าเขาเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะบ่ได้เขาตรงๆ แต่ว่าทั้ง 3 ตัวนี่เข้าเบิดเลยครับผม504เขาจังๆครับผมกับตัวเลขของคุณพ่อสารคามครับถ้าผู้ใดติดตามก็น่าจะได้เห็นตัวเลขของคุณพ่อเนาะครับเนาะโค้งสุดท้าย คุณพ่อฝันว่าผีผู้หญิงลุกมาขอเงิน5บาทเพิ่นว่าครับ คลิปนี้คุณพ่อเพิ่นฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดครับผม ไปใส่เบ็ดใส่หม่องใส่เบ็ดได้ปลาเพิ่นว่าครับ จับปลาใส่ของจับปลาใส่ของคุณพ่อเพิ่นกลายเป็นตัวเลข 780 780 785 785เนาะครับเนาะ85 85เป็นบ้านเลขที่เพราะว่าเพิ่นได้ขนของกลับขึ้นมาบ้านเพิ่นว่าครับฝันเกี่ยวกับบ้านเนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นกลายเป็นตัวเลขบ้านเลขที่มานำบ้านเลขที่85ครับผม 780 785 85งวดวันที่1กรกฎาคม2567 นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณพ่อสารคามก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับ ครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมขอบคุณครับ